ในบทเรียนนี้นะครับเราจะลองมาสร้างกระบวนการง่ายๆกันนะครับ จากคราวที่แล้วเนี่ยที่ได้เรียนเรื่องของตัว user interface ของตัว UiPath ไปแล้วนะครับ แล้วผมก็มีการสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับที่เรียกว่าโปรเจกต์ Demo 1นะครับในที่นี้ผมจะขอเปิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาทำงานต่อเลยนะครับ ถ้าเกิดใครที่ไม่มี Demo 1 ก็สามารถ new ตัว task ขึ้นมาใหม่ได้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ Demo 1นะครับผมดับเบิลคลิกเพื่อเปิดตัวโปรเจกต์ที่เรียกว่า Demo 1 นี้ออกมานะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครจำได้หรือใครได้ดูนะครับ เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยไอตัว Demo 1เนี่ยก็ยังไม่ได้มีกระบวนการใด ๆ อยู่ข้างในเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอขยายหน้าจอให้เต็มก่อนนะครับ ในตัว Demo 1เนี่ยเราจะลองใช้ Activity สัก 2-3 ตัวนะครับ มาต่อกันเพื่อให้แสดงผลข้อมูลอย่างง่ายๆออกมาได้นะครับ ผมจะ demo ในการรับข้อมูลเข้าไปนะครับ แล้วก็แสดงผลสิ่งที่ user พิมพ์นะออกมานะครับสิ่งเหล่านี้เราเรียกว่าการรับ input นะครับ แล้วก็เอามาแสดงผลก็คือเป็นการแสดง output ออกมานั่นเองนะครับ ผมจะใช้ activity ที่เรียกว่า input นะครับ ซึ่งเมื่อบทเรียนที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่า input dialog อยู่ในตัว common นะครับ อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า common นะครับ ถ้าหายากนะครับ แต่จำชื่อได้ผมก็พิมพ์ได้เลยนะครับ search input นะครับ พอพิมพ์คำว่า input ปุ๊บ ผมจะเจอคำว่า input dialog นะครับ ผมเอา input dialog นี้นะครับ ผมลากมานะครับ ลากมาวางนะครับ ต้องมาวางไว้ตรงที่คำว่า drop activity here ตรงนี้นะครับ ที่เป็นกรอบสีเทาๆตรงนี้นะครับ ผมวางลงไปนะครับ ผมก็จะได้กล่องขึ้นมา 1 กล่องนะครับ แล้วเราเอา activity มาวางเนี่ย activity นะครับเขาจะให้เราเซตค่าที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นในกรณีนี้เนี่ย input dialog นะครับ มีไว้รับข้อมูลจากผู้ใช้งานหรือจาก user นะครับทำงานอย่างไรลองดูนะครับ ผมลองใส่นะครับ dialog title นะครับเขาก็จะถามเราว่าไอ้กล่องรับข้อมูลนี้เนี่ยอยากจะตั้งชื่อเขาว่าอะไรนะครับ ในที่นี้นะครับในการที่ผมจะใส่ title ให้เขาได้เนี่ยนะครับ ผมจะต้องมาคลิกที่เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าชื่อหรือ title ของผมเนี่ยเป็น text นะครับที่ผมจะพิมพ์ขึ้นมาใหม่นะครับ ผมจะมาเลือก text หลังจากนั้นผมพิมพ์ลงไปนะครับ ผมบอกว่าตั้งชื่อว่า input demo นะครับ ตั้งชื่อว่า input demo นะครับ แบบนี้แล้วผมก็กด save นะครับ กด save ข้อมูลที่ผมพิมพ์ไปก็จะมาอยู่ตรงช่องนี้นะครับ เขียนว่า input demo นะครับ ถัดมานะครับ ผมต้องเซตตัว input label input label เนี่ยคือฉลากนะครับ ที่จะบอกกับผู้ใช้งานว่าอยากจะให้เขาใส่ข้อมูลอะไรลงไปนะครับ เหมือนกันนะครับ ในที่นี้ผมจะเซตค่า input label เนี่ยนะครับ ผมมากดเครื่องหมายบวก แล้วก็เลือก text นะครับ ผมก็จะบอกว่า please enter your name กรุณาใส่ชื่อของท่านนะครับ กรุณาใส่ชื่อของท่าน please enter your name นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะมาเลือกนะครับว่า input type นะครับจะเป็นประเภทไหนจะเป็นกล่องข้อความแบบธรรมดา หรือจะเป็น multiple choice นะครับ multiple choice ก็คือการมีตัวเลือกใช่ไหมครับ ลองดูนะครับผมทำแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นครับเมื่อเราให้ user ใส่ชื่อเอามาแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องคิดต่อก็คือแล้วชื่อเนี่ยจะถูกเก็บไว้ที่ไหนนะครับ โดยปกติแล้วในเวลาเราเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์หรือหลักการคิดก็คือว่า ชื่อเนี้ยจะถูกนำไปเก็บไว้ในหน่วยความจำ นะครับ สักส่วนหนึ่งนะครับไอ้ส่วนของหน่วยความจำเนี้ยเราเรียกมันว่าตัวแปรนะครับ ตัวแปรหรือ variable นะครับ ตัวแปรนะครับ ในที่นี้นะครับ ข้อมูลที่ user พิมพ์เข้ามานะครับ หรือ value entered เนี่ยจะถูกเอาไปเก็บในนะครับ ผมกดเครื่องหมายบวกนะครับ ตรงนี้นะครับ ใน variable นะครับ ตัวใหม่ตัวหนึ่งนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือก create variable นะครับ เพราะว่าเรายังไม่เคยมีตัวแปรอะไรเลยนะครับ ผมก็จะกด create variable นะ แล้วก็ ตัว UiPath จะขึ้นมาถามว่า ไอตัวแปรที่ว่านี้อยากจะตั้งชื่อว่าอะไรนะครับ ผมก็บอกว่าชื่อว่า name แล้วกันนะครับ ตั้งชื่อว่า name นะครับ ตั้งชื่อว่า name นะครับ แล้วก็ผมกดโอเค ดังนั้นตอนนี้นะครับการทำงานก็คือว่า ถ้าเรารันตัวโปรเจกต์ตัวนี้นะครับ จะมี dialog box ขึ้นมา 1 อันนะครับ จะมี title เขียนว่า input demo แล้วก็จะมี label เขียนว่า please enter your name นะครับ เมื่อ user พิมพ์ชื่อตัวเองลงไปในกล่องข้อความ ชื่อนั้นจะถูกนำมาเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า name นะครับ นี่คือหลักการทำงานนะครับผมลองรันดู ครับ ถ้าเกิดผม ทำสำเร็จไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ตัว UiPath ก็จะแสดง dialog box นะครับ ไอ้หน้าตาแบบนี้เราเรียก dialog box เนาะ ซึ่ง title อยู่ตรงนี้นะครับ ที่ผมเอาเมาส์ชี้อยู่เนี่ยนะครับ title ชื่อว่า input demo ใช่ไหมครับ ตัว label ที่เราพิมพ์ลงไปเมื่อกี้นี้นะครับ ที่เป็นการบอก user นะครับว่าอยากจะให้เขากรอกข้อมูลอะไร ก็จะอยู่ตรงด้านในของ dialog box นะครับ เขียนว่า please enter your name ในที่นี้นะครับ เนื่องจากเราเลือกประเภทของการรับข้อมูลเป็นกล่องข้อความเขาก็จะขึ้นมาเป็นกล่องข้อความว่างๆแบบนี้นะครับ ผมก็พิมพ์ลงไปนะครับ ผมพิมพ์ภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะ เพราะว่าบางทีซอฟต์แวร์หลาย ๆ ตัวเนี่ยเวลาทำงานกับภาษาไทยเนี่ยอาจจะมีปัญหานะครับ ในที่นี้ผมลองพิมพ์ภาษาอังกฤษก่อนแล้วกันนะครับ พิมพ์ชื่อตัวเองนะครับ Damrongsak Naparat หลังจากนั้นผมกดโอเค เมื่อผมกดโอเคเนี่ย โดยหลักการนะครับ คำว่า Damrongsak Naparat จะถูกนำไปเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า name นะครับ ผมกดโอเคพอผมกดโอเคเนี่ย ปรากฏว่ากระบวนการก็เสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ แสดงตัว UiPath Studio ก็แสดงหน้าจอกลับคืนมานะครับ โดยที่ผมก็บอกว่า เอ้า แล้วไอ้ตัวแปร name เนี่ยไม่เห็นได้ใช้เลยมันอยู่ไหนนะครับ ไม่เห็นรู้เลยว่ามันทำงานได้ดีจริงหรือเปล่านะครับ เพื่อเป็นการทดสอบว่า ตัวแปรที่ชื่อว่า name เก็บชื่อไว้จริง ๆ นะครับ ผมจะใช้ activity อีกอันหนึ่งนะครับ ที่เป็นการแสดงผลข้อมูลออกมานะครับ ตัว activity นั้นชื่อว่า message box นะครับผมพิมพ์นะครับอยู่ใน common นะครับด้านล่างตรงนี้ message box นะครับแต่ผมชอบ search มากกว่าเพราะว่าจำชื่อได้นะครับ message นะครับผมได้ตัว message box มานะครับผมเอา message box นะครับมานะครับลากมา ตรงไหนที่เราไม่สามารถวางลงไปได้ ตัวเมาส์จะกลายเป็นเครื่องหมาย stop นะครับหรือเป็นสัญลักษณ์เนี่ยนะครับมันเหมือนเครื่องหมายห้ามนะครับ แต่ถ้าวางลงไปได้นะครับ เขาก็จะกลายเป็นลูกศรชี้ แล้วก็เป็นกล่องเล็กๆแล้วบอกว่าบวกใช่ไหมครับ ผมจะเอา message box นะครับมาต่อกับ activity input dialog นะครับ ในที่นี้ผมวางลงไปตรงเครื่องหมายบวกนะครับ ต่อที่ด้านล่างนะครับ ต่อด้านบนก็ได้นะ แต่ในที่นี้การทำงานก็จะผิดพลาดนะครับ ผมเอาต่อด้านล่างก่อนนะครับ ต่อด้านล่าง พอวางลงไปนะครับ ตัว message box ก็จะมาต่อกับตัว input dialog แล้วก็จะมีลูกศรเชื่อมว่าถ้าเขาทำงานที่เรียกว่า input dialog เสร็จแล้ว เขาจะมาทำ message box ต่อนะครับเนี่ยดูจากตัวลูกศรนะครับ คราวนี้นะครับจุดสังเกตอีกอันหนึ่งก็คือว่า ถ้าเกิด message box เนี่ยเรายังไม่ได้ตั้งค่าให้เขาทำงานได้ถูกต้อง จะมีเครื่องหมายตกใจเป็นสีแดงโผล่ขึ้นมา บอกว่า เอ้ย ตรงนี้เนี่ยมันยังทำงานไม่ได้นะ มันยัง error อยู่นะครับ คุณต้องมาตั้งค่าก่อนตรงนี้นะครับเขาจะมีไอ้ตรงเครื่องหมายตกใจเนี่ยชี้เตือนไว้เลยว่าตรงไหนที่เราต้องจัดการทำงานไปปรับค่าให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ในที่นี้นะครับ message box มีหน้าที่แสดงผลข้อมูลออกมานะครับ สิ่งที่ผมจะทำก็คือว่านะครับ ในช่อง text เนี่ยผมจะให้เขาแสดงตัวแปรที่ชื่อว่า name นะครับ ที่เราเอามาจากข้างบนนี้ออกมานะครับ ผมก็ไปกดเครื่องหมายบวกนะครับ ตรงด้านหลังของ text นี้นะครับ แล้วผมก็จะเลือกว่า use variable นะครับ use variable นะครับ ใช้ตัวแปร เรามีตัวแปรอยู่แล้วนะครับ ที่ชื่อว่า name มันก็จะแสดงผลตัวแปร name ออกมานะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเมื่อผมเลือกตัวแปร name เนี่ยเขาก็จะมี name as text name as number แล้วก็มีตัวเลือกต่างๆอีกนะครับ ผมจะเลือก name as text แปลว่าอะไรนะครับ เพราะว่าชื่อเนี่ยเราเก็บตัวแปรนี้เป็นประเภทตัวอักษรนะครับ ตัวอักษรหรือตัวหนังสือ ซึ่งก็คือ text นะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปในอนาคตนะครับ ถ้าเราได้ทำงานกับเขานะครับ ในที่นี้ผมเลือก name as text ก่อนนะครับผมเลือก name as text ปุ๊บ ก็ จบกระบวนการไอ้เครื่องหมายตกใจสีแดงก็หายไปนะครับ คราวนี้ผมจะลองรันกระบวนการนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ compile นะครับ compile คือการเอากระบวนการนี้ไปสร้างให้เป็นโปรแกรมนะครับ ผมใส่ชื่อลงไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ Damrongsak Naparat ตัวนี้นะครับก็จะเอาไปเก็บในตัวแปรที่ชื่อว่า name เป็นประเภทตัวหนังสือนะครับ เป็นประเภทตัวหนังสือนะอย่างนี้นะครับ ผมกดโอเค โอเคปุ๊บ คราวนี้แทนที่กระบวนการจะจบ แล้วก็กลับไปที่หน้า UiPath Studio นะครับ ตัว message box ก็จะแสดงผลออกมานะครับ โดยเอาข้อมูลที่อยู่ในตัวแปร name ออกมาแสดงในกล่องข้อความนะครับ เขาก็เอาชื่อของผมมาแสดงตรงนี้ พอผมกดโอเค เขาก็จะกลับไปที่หน้า Studio นะครับ คราวนี้คำว่าตัวแปรก็แปลว่าค่าเนี่ยสามารถเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆใช่ไหมครับ เปลี่ยนไปตามค่าที่ user พิมพ์เข้ามา คราวนี้ผมจะลองรันอีกรอบหนึ่งครับ ผมลองพิมพ์ภาษาไทยลงไปบ้างนะครับ อยากจะรู้ว่าเขาทำงานกับภาษาไทยได้ไหมนะครับ ผมพิมพ์ชื่อตัวเองเป็นภาษาไทยลงไปนะครับ ผมกดโอเค เขาก็จะแสดงนะครับ message box นะครับที่มีชื่อของผมอยู่ข้างในนี้นะครับ สังเกตว่าขนาดของ message box เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับความยาวของตัวอักษรนะครับ ในที่นี้ผมกดโอเคครั้งหนึ่งนะครับ ผมลองรันอีกรอบหนึ่ง ผมพิมพ์ให้ยาวขึ้นกว่าเดิมเลยนะครับ ข้อความนี้เป็นข้อความที่มีขนาด ยาวนะครับจำเป็นต้องใช้พื้นที่ในการแสดงผลมากกว่า 1 บรรทัดเราพิมพ์ยาวๆแบบนี้ ดูซิว่าเดี๋ยว message box เนี่ยเขาจะแสดงผลออกมาอย่างไรนะครับ จะเห็นว่าเมื่อผมพิมพ์ข้อความยาวๆนะครับ ตัว input เนี่ยก็จะมีการขยายช่องใช่ไหมครับ ขึ้นบรรทัดใหม่ให้นะครับ ผมกดโอเคนะครับ ตัว message box ก็จะขยายขนาดนะครับ ให้เหมาะสมกับความยาวของข้อความที่เราพิมพ์เข้าไปตะกี้นี้นะครับผมกดโอเคแบบนี้นะครับเราก็จะรู้แล้วนะครับ input dialog เอาไว้รับข้อมูลจาก user ใช่ไหมครับ message box มีหน้าที่แสดงข้อความจากตัวแปรออกมานะครับ นักศึกษาจะถามว่าแล้วเราไม่แสดงข้อความจากตัวแปรได้ไหมผมลองลาก message box อีกอันนึงมาต่อนะครับ เอามาต่อนะ ผมไม่แทนที่นะครับผมเอามาต่อนะครับ คราวนี้นะครับใน text เนี่ยผมกดเครื่องหมายบวก แต่แทนที่ผมจะเลือกตัวแปรนะครับ ผมไปเลือก text เฉยๆนะครับ เมื่อผมเลือก text นะครับ ตัว UiPath Studio จะขึ้นกล่องขึ้นมาอันนึง ให้ผมพิมพ์ข้อความลงไปนะครับ ผมจะว่าข้อความนี้นะครับ ข้อความนี้ เป็นข้อความ ที่ กรอก เข้ามา ในขณะ ที่สร้างกระบวนการ สังเกตนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดผมเลือก text นะครับ ตัว UiPath Studio จะเปิดสิ่งที่เรียกว่า text builder ขึ้นมาให้ผม แล้วผมพิมพ์ข้อความลงไปตรงนี้ ข้อความนี้ก็จะค่อนข้างเรียกว่ามัน fix นะครับ มันแก้ไขไม่ได้นะครับ ยกเว้นเราต้องมาเปิดในกระบวนการแล้วก็มาเปิดแก้ไขตรงนี้นะครับ แต่มันจะไม่ได้เป็นการรับข้อมูลจาก user มาแสดงอีกต่อไปนะครับ มันเป็นข้อความที่เรากำหนดให้ในระหว่างที่เราสร้างกระบวนการเลย ผมกด save อ่ะแบบนี้ได้แล้วนะครับ ผม run นะครับอีกหนึ่งรอบ สิ่งที่เราคาดหวังนะครับ อันที่1ครับ เราจะต้องเจอ input dialog นะครับ ผมพิมพ์ลงไปนะครับ สมชายนะครับ ใจดีนะครับ เมื่อผมกดโอเค สิ่งที่เราคาดหวังว่าจะเจอก็คือ message box ที่แสดงคำว่าสมชายใจดีออกมาใช่ไหมครับ ผมกดโอเคปุ๊บ ผมได้ตัวนี้ละ นะครับ คราวนี้พอผมกดโอเคเนี่ย กระบวนการยังไม่สิ้นสุดใช่ไหมครับ สิ่งที่เราคาดหวังได้อีกอันหนึ่งก็คือ เดี๋ยวเขาจะต้องนำ message box ที่เราได้กำหนดข้อความไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยแสดงขึ้นมานะครับ ผมกดโอเค เห็นไหมครับ ก็จะมี message box ที่แสดงข้อความที่เราได้ระบุไว้ตอนที่สร้างกระบวนการนะครับ ที่เขียนว่าข้อความนี้เป็นข้อความที่กรอกเข้ามาในขณะที่สร้างกระบวนพิมพ์ตกไปในกระบวนการนะครับ กดโอเคก็จบ นะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่า เราสามารถรับข้อมูลมาจาก user แล้วมาแสดงก็ได้ หรือเราสามารถกำหนดข้อความที่เราต้องการลงไปในระหว่างสร้างกระบวนการแล้วนำมาแสดงก็ได้นะครับ เอาล่ะ ผมจะ ลบตัว message box อันที่ 2 นี้ทิ้งนะครับ ผมมาเลือก message box นะครับ ผมคลิกขวานะครับ ก็จะมี option ที่เรียกว่า delete นะครับ delete ผมลบอันนี้ทิ้งก่อนนะครับ นี่เป็นวิธีแรกนะ ผมตัดมันทิ้งเอาออกไปนะครับ คราวนี้ผมบอกว่า message box อันที่2เนี่ย ผมไม่อยากจะให้มันทำงานนะ แต่ผมก็ไม่อยากจะลบมันทิ้ง เพราะผมอาจจะเปลี่ยนใจ เรียกเขากลับมาทำงานทีหลังนะครับ คราวนี้ผมก็สามารถมาคลิกขวานะครับ แต่แทนที่ผมจะเลือก delete นะครับ ผมจะเลือกสิ่งที่เรียกว่า disable activity ผมเลือก disable นะครับ ตรงนี้นะครับ เวลาผมเลือก disable activity นี้จะมีกล่อง อันนึงมาครอบไว้ที่เขียนว่า comment out แล้วก็จะกลายเป็นสีจางๆแบบนี้นะครับ แปลว่าตรงเนี้ย activity นี้จะไม่ทำงานนะครับ ถูก comment out หรือถูก เรียกว่าข้ามไปนะครับ ตรงนี้จะไม่ทำงานนะครับ ถ้าผมอยากจะให้เขากลับมาทำงานนะครับ ผมก็คลิกขวาอีกรอบหนึ่งแล้วก็บอกว่า enable นะครับ activity อ่ะก็จะกลายเป็นกล่องที่สีจะไม่จางละนะครับ แล้วไอ้กล่องที่เขียนว่า comment out ก็จะหายไปนะครับ แต่ในที่นี้ผมขอเลือก disable หรือ comment out ไปก่อนนะครับ disable นะตรงนี้ นะครับ วิธีที่2นะครับที่ผมอยากจะแสดงผลออกมาจากตัวแปรนะครับ เรียกว่านำตัวแปรมาแสดงผลเนี่ย ก็นอกจากจะใช้ message box แล้ว ผมมีอีก activity หนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับ activity เนี้ยเรียกว่า Write line write line อยู่ใน common เหมือนกันนะครับ อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็ผมขอเลือกที่จะ search แล้วกันนะครับ ผมพิมพ์คำว่า write นะครับ ที่แปลว่าเขียนเนี่ยนะครับ write line นะครับ ถ้าแปลออกมามันก็แปลตรงๆนะว่า เขียนอะไรสักอย่างหนึ่งลงไปในบรรทัดนั้นนะครับ ผมเอา write line มาต่อนะครับ write line มาต่อนะครับ write line เนี่ย <coughs> จะคล้ายๆกับ text write line ก็จะคล้ายๆกับ message box ก็คือว่ามันจะมี text ให้เรา set up อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถกดเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็สามารถ write นี่นะครับ ตัวแปรออกมาได้ ผมก็เลือก use variable แล้วผมก็เลือก name แล้วผมก็เลือก as text นะครับ กดนะครับตรงนี้นะครับ คราวนี้ผมจะสั่ง run แน่นอนครับ เวลาเราสั่ง run เราได้ dialog box ขึ้นมา 1 อัน เราพิมพ์ชื่อลงไปนะครับ เรากดโอเคนะครับ ชื่อนี้จะถูกเก็บไว้ในตัวแปรที่เรียกว่า name แต่คราวนี้ครับจะเห็นว่าตัว UiPath Studio แสดงกลับขึ้นมาเลย แล้วก็ไม่เห็นมีการแสดงผลตัวแปรออกมาเลยครับคำถามคือแล้ว write line มันทำงานหรือเปล่า ตัวแปรของเราไปแสดงผลที่ไหนนะครับ เวลาเราสั่ง write line นะครับ การแสดงผลเนี่ยจะถูกแสดงผลไปในกล่องที่เรียกว่า output นะครับ output นะครับ เราก็จะอาจจะสงสัยว่า output ที่ว่านั้นอยู่ตรงไหนนะครับ นี่เรามองไม่เห็นเลยนะครับ output เนี่ยนะครับจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ อยู่ในชุดนี้นะครับ output ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับนะคราวนี้ผมลองดูนะครับ ถ้าผมกด output นะเขาก็จะแสดงกล่องนะครับ ส่วนที่เรียกว่า output เนี่ยขึ้นมานะครับ คราวนี้ปกติเนี่ยผมจะชอบเปิด output นี้ค้างไว้นะครับ ผมก็อยากจะเลือกตัวลูกศรลงนะครับ ผมจะเลือก dock นะครับ ก็คือผมจะเอาตัว output เนี่ยเอาฝากประจำไว้ที่หน้าจอหลักเลยนะครับ docking ก็คือการเอามาติดไว้นะครับ dock จริงๆแล้วแปลว่าท่าเรือก็ได้ เวลาท่าเรือเนี่ยนะครับก็จะมีเรือเข้ามาเทียบท่าใช่ไหมครับการเทียบท่านั้นเนี่ยเราเรียกว่า docking นะครับ ผมก็เอาส่วนที่เรียกว่า output เนี่ยมาเทียบท่าหรือมารวมไว้กับหน้าจอหลักนะครับ จะได้เห็นนะครับ คราวนี้สังเกตว่าไอ้ตรง output ถ้าเรามาดูในช่องข้างล่างของเขาเนี่ยนะครับ เขาจะมีการแสดงผลนะ เขียนว่าสมชายใจดีอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ เป็นตัวเล็กๆตรงนี้นะครับ เวลาเราสั่ง write line นะครับ write line นะครับ การแสดงผลจะมาแสดงผลในส่วนของ output เสมอนะครับ แต่นอกจากนี้นะครับ output เนี่ยจะมีการแสดงผลส่วนอื่นๆด้วย เช่น เขาจะบอกว่ากระบวนการของคุณรันสำเร็จนะครับ กระบวนการของคุณเนี่ยใช้เวลารันกี่วินาที หรือกี่เสี้ยววินาทีนะครับ กระบวนการของเราถ้าทำไปมี error หรือไม่อย่างเงี้ยนะครับเขาจะบอกเราอย่างนี้เลยนะครับ ดังนั้นตรงนี้นะครับ ถ้าเราใช้ write line แสดงผลเมื่อไหร่นะครับ การแสดงผลจะมาโผล่ในช่อง output ข้อดีก็คือ เราสามารถดูผลลัพธ์ได้อย่างรวดเร็วนะครับ ไม่ต้องไปคอยกดไอตัว message box กดโอเคคอยมาดูว่ามันเด้งขึ้นมาตรงไหนนะครับ ถ้าเราอยากจะแสดงผลเร็วๆ ใช้ write line ก็จะดีกว่า แต่ถ้าเราอยากจะแสดงผลให้กับ user ได้เห็นนะครับ เราใช้ message box ก็อาจจะดีกว่านะครับ ก็ต้องเลือกให้เหมาะสมนะครับ คราวนี้เราลองอีกอันหนึ่งดีไหมครับ ในตัว input dialogs เนี่ย จะเห็นว่านอกจาก input type จะมี text box แล้วนะครับ จะมีสิ่งที่เรียกว่า multiple choice นะครับพอผมเลือก multiple choice ในที่นี้เนี่ยเขาจะมีการบอกว่า แล้วถ้าเกิด multiple choice ของคุณเนี่ย คุณมี option อะไรให้ user เลือกบ้างล่ะนะครับ เขาก็จะมีกล่องขึ้นมาให้เรามาถามเรานะครับ แต่นี้เขาจะบอกว่าไอตัว option หรือตัวเลือกนั้นเนี่ยนะครับ จะต้องคั่นด้วย separate with semicolon นะเดี๋ยวลองทำดูครับ ผมกดเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วผมก็จะเลือก text นะครับ ผมจะสร้างตัวเลือกนะ ซึ่งเขาบอกว่าตัวเลือกของเราต้องคั่นด้วย semicolon ใช่ไหมครับ ผมก็อาจจะเลือกนะครับ สมมุติบอกว่า ชาย semicolon หญิง แล้วก็บอกว่าไม่ระบุอย่างนี้นะครับ มีอยู่ 3 ตัวเลือกนะครับ แต่ละตัวเลือกคั่นด้วย semicolon ผมกด save ในที่นี้แทนที่จะเป็น enter your name นะครับ ผมก็มาแก้นิดนึงเนาะว่าผมกดในกล่องนี้นะครับก็จะขึ้นตัวเลือกมานะครับ ผมก็เลือก text ถ้าผมเลือก text ปุ๊บเขาจะพามาที่ text builder นะครับ คราวนี้ผมจะแก้ label นะ แทนที่จะบอกว่า please enter your name นะครับ ผมจะบอกว่า ถามเนาะ what is your gender ท่านเป็นเพศอะไรนะครับผมกด save นะครับ คราวนี้เวลามาเก็บผมใช้ตัวแปรเดิมแล้วกันนะครับ สมมติผมเอามาเก็บไว้ในคำว่า name นี่แหละนะครับ จริงๆผมควรจะสร้างตัวแปรใหม่ที่ชื่อว่า gender ขึ้นมารับข้อมูลนี้นะครับ แต่เนื่องจากว่าผมอยากจะทำให้กระบวนการมันง่ายหน่อย ก็ผมใช้ตัวแปรเก่าแล้วกันนะครับ ที่ชื่อว่า name หลังจากนั้นนะครับก็เอา name เนี่ยมาแสดงอยู่ตรงด้านล่างตรง write line ตรง output ตรงนี้นะครับ เอาละลองดูครับผมสั่ง run ในที่นี้นะครับผมคาดหวังว่าจะเห็น dialog อันนึงนะครับ ชื่อว่า input demo เหมือนเดิม แต่คราวนี้แทนที่เราจะต้องกรอกข้อมูลลงไปในตัวกล่องข้อมูลนะครับ ก็จะมีตัวเลือกนะครับเป็น option ขึ้นมา ผมก็จะบอกว่าให้เราเลือกใช่ไหมผมก็เลือกเพศนะครับ หลังจากนั้นผมกดโอเค กดโอเคนะครับ เขาก็กลับมาที่ตัว UiPath Studio แต่นะครับผลลัพธ์จะถูกแสดงอยู่ตรงที่ output ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเขาอยู่ตรง นี้นะครับนี่นะก็พิมพ์ผลลัพธ์ออกมาจากตัวแปรนะครับ ก็ในบทเรียนนี้นะครับ ผมพามาดู activities นะครับที่รับ input จาก user นะครับคือรับข้อมูลนะครับ เอาข้อมูลที่รับมานั้นเอาไปเก็บไว้ในตัวแปรนะครับนำตัวแปรมาแสดงผลผ่าน message box หรือตัว write line ซึ่งจะแสดงผลในตัว กล่อง output ทางด้าน ที่ผมเอามาวางไว้ตรงด้านล่างของ UiPath Studio นะครับสำหรับบทเรียนนี้ก็สวัสดีครับ